สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 13 สิงหาคมนะคะ เริ่มที่ Daily เหมือนเดิม วันนี้ที่ Daily เนี่ย แท่งสีเขียวนะคะ เปิดตัวมายืนเหนือ 1750.52 สำเร็จแล้วนะคะ ก็มีความหวังว่ามันจะกลับเข้ากรอบเดิมที่มันเคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้เนาะ กรอบล่างของอันเดิมเป็นตรงนี้ 1750.52 กับ resistance ที่ 1834.05 นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้อันนี้ก็จะ turn มาเป็น support อีกรอบหนึ่งแล้วนะ ตรง 1750 เนี่ยเป็นแนวสำคัญเลยทีเดียว โอเค มุมมองของ Daily เป็นยังไงวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นแท่งสีเขียวเนาะ แสดงว่าแรงขายมันพักตัวนะคะ ก็คือตอนนี้แรงขายมันหมดแล้วนะคะ ที่ time frame Daily แรงซื้อนะคะ มี direction ก่อตัวมาแต่ยังไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใน time frame ย่อยแรงซื้ออาจจะได้เปรียบก็ได้ แต่ถ้าเราเห็น blue dot ข้างล่างแล้วข้างบนยังไม่มี red เนี่ย เราก็ยังจะมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นสูงนั่นเอง แต่จะไปถึงไหนนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คใน time frame ย่อยกัน มาดูที่ H1 เนาะที่ H1 เมื่อวานบอกว่าระวังย่อรอช้อนเนาะ มันก็ย่อแล้วก็ให้รอช้อนแล้ว แล้วทีนี้มันก็อยู่ระหว่างทางว่ามันจะไปถึงเลเวลถัดไปของ resistance นะคะ เพิ่งมาถึงเลเวลนี้นะคะ 1750.05 ทีนี้จะไปต่อไหมประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้นะคะ 1758.05 นะคะ กลายเป็น resistance สำคัญของ time frame 4 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ เป็นกรอบของ 4 ชั่วโมงนั่นเอง กรอบบน 4 ชั่วโมง คือตรงนี้แหละ 175 1758.05 กรอบล่าง 1741.47 นะ ลงไปติดเมื่อวาน ลงไปย่อเมื่อวานก็กว้างอยู่ประมาณ 1,500 กว่าจุดเนาะ โอเค เราจริงๆเราเห็นตัว Red Dot มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันกดไม่ลงนะ เพราะว่าแรงขายมันไม่มีนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมองได้ว่าไอ้ตัวของแรงred dot เนี่ย มันอาจจะทำให้ราคาชะลอในการลงนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่า แล้วตอนนี้มันเข้าใกล้รั้วสีแดง หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะ test นะทุกคน มันเข้ามาใกล้นะ แต่มันยังไม่ test นะ เพราะว่าถ้ามัน test จริงๆอ่ะ มันต้องไปถึงเลเวลถัดไปนะ คือตรงนี้ resistance เราก็ยังมองว่าเดี๋ยวมันจะ test อยู่นะ ที่ 1764.39 หรือว่าแถวแถว 1765 นั่นเองนะคะ แล้วก็ระยะสวิงด้านบนสุดวันนี้ resistance indicator วัดให้ที่ 1774.63 นะ โอเค มองแค่นี้ก่อน ถ้าจะ over ขึ้นไปหน่อยก็ตรงนี้แถว LMA 200 1790.85 โอเค ทำไมยังมองว่ามันมีโอกาสขึ้นไปสู่ระยะสวิงได้นะคะ เพราะว่ามาดูเทรนด์เป็นขาลงอยู่แหละ แต่ตัว CCI วันนี้บ่งชี้ว่าที่ time frame 4 ชั่วโมงนั้น แรงขายตอนนี้มาเต็มอยู่นะคะ แล้วก็ขอโทษค่ะ แรงซื้อตอนนี้มาเต็มอยู่นะคะ แรงขายไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าในแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปเนี่ย ไอตัวแรงซื้อเนี่ยมาต่อได้อะมันจะมีโอกาสที่จะไปให้สุดระยะสวิงได้นั่นเองนะคะ ก็คือเริ่มที่จะแบบว่ามีโอกาสจะฟื้นขึ้นมาข้างบนมากกว่าอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ โอเค อันนี้คือมุมมองที่ H1 เนาะ เอ้ย H4 เนาะ เดี๋ยวรอตามดูการ confirm ของเขาอีกทีในแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปดีกว่า แต่เพื่อความชัวร์ไปเช็ค time frame ย่อย <coughs> ที่ H1 นะ เทรนยังเป็นขาลงอยู่นะคะ CCI ก็แหลมเลยขึ้นมาเลยเลเวล0มาถึงเลเวล100แล้วเริ่มพักตัวนิดนึงนะคะ มุมมองของ H1 คือตอนนี้แรงซื้อแรงขายหมดนะคะ ก็คือมันขึ้นมา test แถวแถวบริเวณ 1758 แล้วก็ติด resistance ย่อยของ H1 ตอนนี้สร้างแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ 1760.17 นะคะ แล้วก็ support ข้างล่างของ H1 อยู่ที่ 1751.57 ติดอยู่ในกรอบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าแท่งราคาพยายามที่จะปีนขึ้น LMA 200 ของ time frame นี้เนาะ แล้วดูoverbought oversold อ่ะ มันก็ยังไม่ใช่ over ขั้นสุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแรงซื้อมันฟื้นอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปให้สุดที่ระยะ resistance ถัดไปหรือระยะสวิงเหมือนที่เรามองที่ 4 ชั่วโมงได้อยู่นั่นเอง ดู 30 หน่อย 30 เนี่ย ตัวเนี้ยก็ over มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนะมันไม่หลุดจุดที่มันลงมาย่อเนาะ ก็คือมันไม่หลุดแถวบริเวณ ตอนแรกเรามอง1แถว 1748 หรืออาจจะแหลมลงไปเกือบถึง 1740 นะ มาจอดตรงนี้เลย 1741 นะคะ จะถึงข้างล่างก็ไม่ถึง ก็เลยแบบว่าเป็น support ข้างล่างของ 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าลงมาย่อแล้วขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ทีนี้จะขึ้นให้สุดหรือเปล่า ถ้าเราเห็นที่ 30 เราก็จะเห็นว่าแท่งราคามันยังอยู่เหนือรั้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันแค่ติดอยู่ในกรอบของ H1 นะ มันก็จะเป็นลักษณะเดิมคือถ้ามันย่อแล้วมันไม่หลุดบริเวณนี้ 1751 ถึงหรือว่าไม่หลุด 1750 มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนั่นเองนะคะ ก็ ยังมองว่าฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่ เทรนที่ 30 ก็เป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็ CCI บ่งชี้ว่าแรงขายไม่มีเลย แรงซื้อก็น้อยอยู่หรอก แต่ว่าแรงขายมันไม่มีมาหลาย time frame แล้วอะไรทำนองนี้นะครับ โอเค 15 ก็เหมือนกันนะคะ 15 เหมือน 30 เลย คือแท่งราคายืนอยู่เหนือรั้ว แล้วก็ทีนี้ blue ก็เริ่มมาแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูที่ time frame 4 ชั่วโมง แล้วก็รอ confirm ในแท่งถัดไปนะ ว่าแท่งถัดไปอ่ะแรงซื้อก็ยังมาต่อได้เนี่ย มีโอกาสไปให้สุดระยะสวิงได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้บอกระยะ support เผื่อไว้ให้ดีกว่า เพราะว่าเผื่อแรงขายมันตก <laughs> แล้วหลุด 1751 ระยะถัดมาของ support เราเห็นแล้วตรงนี้ 1741 นะ แล้วต่ำกว่านั้นล่ะ ต่ำกว่านั้นก็เป็นบริเวณนี้นะคะ จริงๆ ใกล้ๆกว่านั้นนะมีตรงนี้ ตรง 1738 แต่ว่าถือว่าตีเป็นอันเดียวกันกับตรง 1741 แล้วกัน แต่สุดระยะสวิงด้านล่างวันนี้ indicator นะคะ วัดให้ที่ 1724.90 นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้วันศุกร์แล้วสรุปภาพรวมคือดูทุก time frame มาแล้ว ถึงแม้ว่าเทรนหลักยังเป็นขาลง แต่แรงขายมันหมดไม่มีหลาย time frame แล้ว เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสที่จะแบบสร้าง balance ในฝั่งขาขึ้นของ time frame H1 กับ H4 นั่นเองนะคะ ยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test ได้สูงๆอยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็ระยะที่เป็น resistance สำคัญเราบอกให้ไปแล้วนะ โอเคนะคะสำหรับการเทรดวันนี้อย่าลืมเช็คข่าวในตารางประกอบการเทรดด้วย ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย